เรียบร้อยปุ๊บก็ให้เขา simmer อยู่เรื่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆ simmer ไป ตอนนั้นกะทิมันจะเริ่มแตก พอกะทิจะเริ่มแตกปุ๊บเราก็
ค่ะ
add ครีมลงไปหน่อย
อ่าใส่ครีมลงไป
ให้ครีมมันเข้าไปให้มันให้มันให้มัน
มีความเข้มข้น
ใช่มันก็จะกลายเป็นแบบเนื้อสีเดียว
แบบมันมันเงาเงาแบบนี้
อ่า
อืมแล้วรสชาติจะออกมาในโทนไหนคะเชฟ
ให้เรานึกภาพต้มข่าไก่แต่ไม่ใช่ต้มข่าไก่
<laughs> ต้มข่าไก่แต่ไม่ใช่ต้มข่าไก่นะคะ
ใช่
เพราะว่าก็จะแบบ
คือคือถ้าจะทำถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายขึ้น
ค่ะ
ถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายขึ้นว่าพอ
ตอนนี้ทุกคนแบบว่าทุกคนพยายามแบบว่าปัดนะคะกลิ่นควันมาแบบว่าอยากสัมผัส
<laughs> แล้วอายุลงลง
ลายสวยมากๆจริงๆอะเชฟ
นะเราสร้างความแตกต่างบนรสชาติที่ธรรมดาที่สุดนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเพิ่มความอร่อย
เหมือนกับการเพิ่มความจัดจ้านเข้าไปนะคะ กลิ่นคือหอมจริงๆนะคะคือตอนนี้ อยากจะลองความรู้สึกของนะคะทั้งตัวปลาแซลมอน แล้วก็ตัวของนะคะเครื่องเคียงที่ top อยู่ด้านบน แล้วก็ตัวน้ำมันแล้วก็น้ำมันเสือว่า ถ้าได้มาเคี้ยวรวมกันในหนึ่งคำมิวเชื่อว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์อีกหนึ่งความแปลกใหม่ที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยต้องไม่เคยทานแน่นอน แต่เชฟการันตีแล้วว่าจะเป็นเมนูที่ถูกปากถูกใจทุกๆท่านนะคะ เพราะว่าจะเป็นความคุ้นเคยที่แตกต่างค่ะ แล้วก็ top ด้านบนนะคะ ด้วยผักต่างๆนั่นเองนะคะ
สุดยอดครับผมไม่รู้ว่าจะพูดอะไรออกมาให้เป็นคำที่เข้าใจ ในความรู้สึกผมจริงๆคือ
ค่ะ
ดูทุกคนนะครับผมงานอย่างนี้เป็นงานที่สนุกที่สุดแล้ว มาโดยที่ไม่ต้องมานั่งโชว์ก็สนุกไม่ต้องมายืนโชว์ก็สนุก
ค่ะ
เห็นคนเยอะแยะเห็นอาหารมากมายเห็น product หลายๆอย่างมีทั้งเครื่องไฟฟ้ามีทุกๆอย่างเลยและที่สำคัญเดินเสร็จหนึ่งรอบอิ่มแน่นอนครับเพราะว่าทุกคนให้กินตลอดทาง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอผมมีโอกาสได้ยืนตรงนี้จริงๆในบูธทำของ HoReCa จริงๆแล้ว ไม่มีคำไหนเปรียบเทียบได้กับคำว่าวิเศษครับผมสุดยอดที่สุดครับขอบคุณมากครับ
สุดยอดมากๆปรบมือให้กับเชฟอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะขอเสียงด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับทุกท่านครับผมขอบคุณมากครับ